นี่เป็นภาพของชาวบ้านบ่อใหญ่ ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม กำลังนั่งทอเสื่อกก เพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าที่ได้สั่งจองไว้ โดยคุณสมปองศรีกุลคร ชาวบ้านกลุ่มทอเสื่อกกบ้านบ่อใหญ่ได้กล่าวว่า การทอเสื่อกกนี้เป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากคนรุ่นก่อนๆและสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะทำการทอเสื่อตามครัวเรือนของตนเอง จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้เข้ามาส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มเพื่อต่อยอดภูมิปัญญา ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว พร้อมทั้งส่งเสริมองค์ความรู้การออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ และขยายช่องทางการตลาดให้สามารถจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น สำหรับการทำผลิตภัณฑ์เสื่อกกของชาวบ้าน มีกระบวนการผลิตเองในทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ทำการปลูกต้นกกเองในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และปลูกในครัวเรือน จากนั้นก็นำต้นกกมากรีดทำเป็นเส้น และก็นำมาตากให้แห้ง ต่อมาก็นำไปย้อมสีตามที่ต้องการ จากนั้นจึงนำเส้นกกที่ย้อมสีเสร็จแล้วไปทำการทอเป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งลายที่ทอนั้นจะมีทั้งลายที่สั่งซื้อมาพร้อมกับอุปกรณ์การทอเสื่อกกที่ออกแบบมาสำเร็จแล้ว และก็ลายที่ชาวบ้านช่วยกันคิดค้นขึ้นมาเอง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดในทุกขั้นตอนต้องใช้ประสบการณ์ทักษะและความชำนาญกว่าจะได้เสื่อกกออกมาแต่ละผืน และหลังจากที่ได้รวมกลุ่มชาวบ้านทำการทอเสื่อกกมาประมาณปีกว่าๆถือว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ มียอดสั่งซื้อเสื่อกกของทางกลุ่มเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างรายได้เสริมที่ดีให้กับครอบครัวครับ
มีพวกอาจารย์ออกมาจากมมส.จ้ะ มาส่งเสริม เพราะว่าเฮาก็ บ่มีความรู้แนวอื่นเพิ่นก็ถามเฮาว่า เฮามีความรู้อิหยังอยากเฮ็ดอิหยังจังซี่แหมจ้ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลย ว่าแต่ก่อนน่ะเฮาก็ตำไผตำมันอยู่แล้วจังซี่นะตำอยู่บ้านตำทอเสื่อไว้ใช้เองจังซั่นค่ะ
ครับครับ
ก็เลยว่าเลือกเอา ศาสตร์กลุ่มทอเสื่อกกจ้ะ
อืมครับครับครับก็คือสิพัฒนาภูมิปัญญาต่อยอดนะครับให้เป็นการให้เป็นอาชีพให้เป็นรายได้ที่มันชัดเจนขึ้นว่าซั่นเถาะ
จ้า จ้าจ้าก็ไป
ครับครับ
ตัดต้นสดมาจากต้นก่อนจ้า
อ๋อ ครับ
แล้วบัดนี้ก็มาซอย
อ๋อใส่เป็นเส้นๆจังซี่เห็นบ่ครับ
จ้า จ้าให้มันได้เป็นเส้นๆค่ะ
อ๋อนะครับแล้วจังได๋ต่อยครับได้เป็นเส้นแล้วมาตาก
บัดนี้ได้พอมันได้ตากแห้งดีแล้ว
ครับ
ไปย้อมค่ะ
อ๋อไปย้อมสิมีเตาย้อมอยู่หั่น
ค่ะย้อมออกมาแล้วมันจะเป็นสีแบบ
ย้อม อ๋อย้อมเลยสิเป็นนี่
ค่ะนี่ค่ะ
เอาเครื่องมาตากอีก
ตากให้มันแห้งก่อนค่ะ
อ๋อให้มันแห้งซะก่อนแห้งสนิทเล่นบ่ครับ
จ้า จ้า
แห้งสนิทเลยตรงไหนครับ
เวลาไปตำก็ต้อง ไปใส่น้ำอีกให้มันซุ่มจ้า
อ๋อใส่น้ำจังหน่อย อ๋อใส่น้ำเห็นซุ่มแต่ว่าตอนหลังจากซุ่มแล้วไปเอาไปตำเลยหรือว่าให้มันปล่อยให้มันแห้งจังหน่อย
ค่อยตำได้จ้า บ่จ้าก็คือเราห่อไว้แล้วก็เอาไปตำเลยค่ะ
ซุ่มแล้วตำเลย อ๋อนี่ครับอ๋อเดี๋ยวแม่เพิ่นตำอยู่เอาพายางกันเบิ่งนะครับ
จ้า ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นี่
จ้า
เอานี่ครับอุปกรณ์อันนี้เขาเรียกนี่หยังครับเนี่ย
จ้า ลายมีแก้วค่ะ
ลายมีแก้วอ๋อแล้วอุปกรณ์ที่ใส่ตำนี่ครับอิหยังเนี่ยเอิ้นฟืมเอิ้นหยังก็
ค่ะ ก็ฟื้มยกไหมค่ะ
อ๋อเอิ้นฟื มยก
จ้า
ตัวไหนคือฟืมทั้งหมดเลยเอิ้นว่าฟืม
เนี่ยค่ะชุดมันเลยทึ่งฟื้มทึ่งทอ
อย่างเทิงอันเทิงอันนี้
อ๋อแล้วมีหยังอีกมีทอ
จ้า
อีหยังคือทอนี่แม่มันคือมีไอ้หูจงปงเจงเป้งเนี่ย
จ้าสร้างเพิ่นออกแบบลายมา
สร้างเพิ่นออกแบบ
อ๋อหูนี่คือลาย
จ้า
จ้า
อ๋อลายนี่ใส่จังไดแม่เอาใส่เบิ่งดู สอดจึ๊บอ๋อมุดลงใต้แล้วก็ใส่หม่องนี้
จ้า
อันนี้สี
ครับ
นี่
อ๋อ
สีเขียวเขียวดำดำนี่
แล้วเราอีหยังเข้าไปเอาเส้น เดี๋ยวให้จังไดบัดนี้ เอาไม้เข้าไป
จ้าสอด
คัด
จ้า
เข้าไป
สอดเข้าไป
ก็ใส่เส้นกกของเรา
อ๋อสอดเสร็จแล้วก็ใส่เส้นกก
จ้า
ใส่หม่องหู้ไม้
จ้า
ครับ แล้วก็ดึงเข้าไป
จ้า
ตามลาย
จ้า
ตามที่เพิ่นได้ นี่เฮ็ดเป็นป้องไว้นี่ จังไดครับบัดนี้
บิด
แล้วก็
จ้าท่อออกไป
ถอดออกแล้วดันเข้ามา
จ้า
นี่ก็แล้วเส้นหนึ่ง
จ้า
สีแล้วเส้นหนึ่ง
กว่าสิได้แต่ละผืน
แม่นจ้า
แม่นค่ะ
ก็หลายเส้นพอสมควร
ก็ หลายเส้นพอสมควรใช้เวลาพอสมควร
แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นผืนหนึ่งได้นี่เพราะว่า
ชิ้นหนึ่งค่ะ
ชิ้นหนึ่งค่ะ
ชิ้นหนึ่ง
เขาเอิ้นชิ้นหนึ่ง
พื้นหนึ่งสามชิ้น
อ๋อต้องเฮ็ดทั้งหมด3ชิ้น
จ้า
จ้า
แล้วจังเอามาเย็บต่อกัน
จ้า
จ้า
อ๋อครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้ามักสองชิ้นหรือสามชิ้น
ครับ ครับ
ค่ะคันมักสอง
เห็นว่าเขาออกแบบไล่เจ้าของนำ
แม่นค่ะ
ออกแบบไล่เจ้าของนี่เฮาเฮ็ดทอเฮ็ดหยังเองแบบนี้คือเขานี่ติ
บ่จ้าบ่จ้าใส่มือเก็บเองค่ะ
อ๋อ ใส่มือเก็บเอง
ค่ะ
ปาดที่บ่ยากขึ้นติ
เราอยากได้ ก็ยากแหน่อยู่จ้าแต่ว่าก็เฮ็ดได้
เอาไปพายเบิ่งนะ แบบที่เฮาเฮ็ดแบบที่เฮาออกแบบเองครับ
อ๋อ
นี่
มีค่ะมีค่ะ
นี่ เห็นบ่
จ้า
อันนี้ติครับ
จ้านี่
เป็นไล่ปลา
ลายปลาค่ะแม่เบิ่งจ้ะ
ไล่ปลานี่ผีแล้วก็ผีเสื้อ
จ้า
แต่อันนี้คือเขาออกแบบเองเลย
ออกแบบเองค่ะ
บ่ได้ซื้อแบบเขามา
บ่จ้าเราต้องการลายหยังเราก็คิดเองในหัวของเรา
อ๋อ
จ้าหรือว่าเราไปเห็นตัวอย่างของเพิ่น
ครับ
เราอยากได้เราก็ยืมเพิ่นมาเบิ่งก่อนจั่งซี้ก็ได้จ้ะก็คือเก็บไปได้
ครับครับแต่ว่าก็ไปท่อตำคือกันนี่บ่
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าหั้นบ่ได้ใส่ท่อแบบนี้เราใช้เก็บไปเลย
ครับ อ๋อใส่เก็บไปเลยป๊าดก็สิบ่ยากบักคักติ
จ้ะ ก็ยากแหน่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ใจมักเนาะค่ะ
นี่ ใจมากครับ
<laughs> จ้า
ครับครับครับ
ก็สิประมาณนี้
นี่คือผืนสำเร็จ
จ้า
ครับครับ
โอ้ เราก็
เอา
เฮ็ดยามว่างยามหยังค่ะ
ครับครับครับตอนนี้สมาชิกจักคนครับ
ตอนนี้สมาชิกเขามี5คนค่ะ
ครับมี5 คน
เป็นกลุ่มน้อยๆแต่ว่า
ก็มาโฮมกันเฮ็ดอยู่นี่
จ้า
อ๋อ ครับครับครับการเริ่มต้นได้โดนปานใดแล้วครับเนี่ย
ได้นี่เข้าปีที่2 ค่ะ
อ๋อเข้าปีที่2แล้วครับเนาะ ครับครับครับโอ้เอาเราเห็นว่ามีนอกจากเป็น ลายต่างๆกับมีลายทั่วไปเป็นลายพื้น
จ้า จ้า
ลายหมายถึงว่า ลายพื้นฐานนี่นะอันนี้เห็นบ่
จ้า จ้านี่คือพื้นฐาน
ครับครับอันนี้ก็เฮ็ดด้วยกัน
จ้าอันนี้ก็เฮ็ดคือกันค่ะ
เพื่อ เพราะว่าเพื่อพี่น้องอยากได้อันเป็นลักษณะจังซี่ไปใส่อเนกประสงค์หลายๆอย่างไปปูน้ำทงน้ำทา
จ้าอันนี้ แม่นค่ะ
อ๋อ ครับเอาราคาเริ่มต้นแบบไหนจังได
พื้นนี้ราคาเริ่มต้น150ค่ะ
อันนี้150
จ้า
ครับเอาแล้วพื้นครับว่าบ่แพงตัวนี้
ราคา พื้น บ่แพงค่ะขายราคากันเอง
ครับเอาแล้วพื้นที่เฮ็ดเป็นลวดลายต่างๆล่ะครับ
เขาตั้งราคาไว้ 1,000 ค่ะไม่รวมส่ง
อ๋อ อันนี้ขนาดไอ้ลายเขาออกแบบเองกับ1,000
ค่ะ
ออกแบบด้วยมือแล้วก็กว่าสิได้แต่ละผืน
จ้า
ครับครับเอายกตัวอย่างลายอื่นเนี่ยเอาอันเขียวๆนี่ก็ได้ใช่ล่ะ อันไหน
<laughs>
นี่ จังซี่ครับ นี่ก็
จ้าอันนี้ก็สวย
หาเป็นลายจังซี่ก็สิผืนละ ผืนละพัน
ผืนละพันค่ะ3ชิ้นค่ะเย็บใส่กันแล้ว
สามเย็บใส่กัน3ชิ้นสิเป็นแบบนี้ป่ะครับยกให้เบิ่งดูนี่
จ้า จ้า เย็บใส่กัน3ชิ้นแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ 3ชิ้น แต่ลวดลายนี่สิ มีหลากหลาย
จ้า มีหลากหลายค่ะ
อ๋อนี่ครับสิประมาณนี้เนาะ
จ้า
นี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ มาตรฐานเลย
จ้า
ครับครับโอ้สุดยอด เอาเถอะพี่น้องสนใจ ครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0880361784 ค่ะ
ติดต่อได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับครับ
หรืออยากสอบถามอิหยังค่ะโทรเข้ามาเบิ่งก่อนกันได้จ้า
อ๋อครับมายามก็ได้เนาะ
<laughs> จ้า มายามกันได้จ้า
เผื่อมีอย่างมาแนะนำก็ มาได้เนาะ
จ้า จ้า